ฉันเองก็สองคราไม่ได้ยอมตายการบรรลุธรรมของหลวงปู่วัดปากน้ำฟังมาจากพระฉัตรชัยจุดธรรมวิชาฉันเองก็สองคราหากไม่บรรลุธรรมขอพระบรมไตรโลกนาถจะไม่ลุกจากที่นี่คือถ้อยคำของหลวงปู่วัดปากน้ำซึ่งผมเชื่อว่าใครที่ได้ฟังประโยคนี้หากได้ฟังก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใจแต่จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นหากฟังผ่านๆก็อาจจะคิดว่าหลวงปู่ท่านนั่งปฏิบัติธรรมในรอบสายครั้งหนึ่งและในรอบค่ำอีกครั้งหนึ่งในความจริงก็คือคำว่าฉันเองก็สองครานั้นหมายถึงการนั่งปฏิบัติธรรมในช่วงค่ำของคืนวันขึ้น15ค่ำเดือน10นั้น ซึ่งหากพิจารณาดูก็จะพบว่าในคราที่หนึ่งนั้นหมายถึงแม้ว่าจะมีมดไต่ขึ้นมาตามร่องจะมากัดท่านหรือในการนั่งเกิดความปวดความเมื่อยอันนี้ก็จะยอมทิ้งชีวิตหากไม่บรรลุธรรมก็จะไม่ลุกจากที่ในคราวที่หนึ่งนี้ทุกท่านคงเข้าใจได้ไม่ยากแต่ความยากนั้นเกิดขึ้นในคราที่สองซึ่งผมก็จะชี้แจงให้ฟังดังนี้ในการปฏิบัติธรรมเมื่อวางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อวางใจได้ถูกส่วนจิตก็จะตกจากฐานที่7ไปถึงฐานที่6ซึ่งแม้ว่าจะมีระยะทางแค่2นิ้วมือแต่ว่าขณะนั่งหลับตาอยู่นั้นจิตของผู้ปฏิบัติจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังตกลงมาจากที่สูงเช่นตกลงมาจากหอไอเฟลเป็นต้นหากใครก็ตามมีประสบการณ์ภายในเช่นนี้ก็จะตกใจรู้สึกเหมือนว่าถ้าตกลงไปต้องตายแน่นอนแล้วลืมตาขึ้นมาหลุดออกจากสมาธิทันทีคือแม้มีคน 5,000 ล้านคนก็จะตกใจแล้วลืมตาทุกคนการไม่ตกใจเป็นสิ่งที่เหมือนจะเป็นไปไม่ได้อุปมาได้กับการที่คนเราจะไม่สามารถฆ่าตัวตายด้วยวิธีการกัดลิ้นของตัวเองได้เพราะความเจ็บปวดจะทำให้ต้องคลายกล้ามเนื้อที่กรามออกมาก่อนที่จะทำได้สำเร็จ ยกเว้นผู้มีบารมีมากเช่นหลวงปู่วัดปากน้ำเมื่อจิตตกสูญลงไปท่านคิดว่าถ้าไม่บรรลุธรรมจะยอมตายถ้าไม่ได้จะยอมตายจิตจึงตกสูญลงไปไปพบดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์จากนั้นจึงยกธรรมดวงนี้ขึ้นมาตั้งที่ฐานที่7ก็จะตรงต่อหนทางสายกลางเรียกดวงนี้ว่าดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานจากนั้นก็เข้าไปในกลางดวงธรรมจนไปค้นพบพระธรรมกายเป็นกายตรัสรู้ธรรมเหมือนตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้อุทานขึ้นนอหนูมาว่าอโหพุทโธ ตรงนี้มีความสำคัญกับศิษยานุศิษย์วิชาธรรมกาย คือในสภาวะที่จิตตกสูญลงไป มหาปูชนียาจารย์ท่านจะใช้บารมีของท่านช่วยประคับประคองเรา จะช่วยให้จิตของเราผ่านจากสภาวะตรงนี้ไป จนเข้าถึงดวงปฐมมรรคได้ ใครก็ตาม ถึงแม้ว่าจะเรียนจบด็อกเตอร์มา10 ใบ คุณก็จะบรรลุธรรมเองไม่ได้ จึงเป็นบุญญาลาภของศิษยานุศิษย์ทุกคนที่ได้มาพบมหาปูชนียาจารย์ ได้มาเจอวงบุญของท่านครับ